ที่มาและความสำคัญของโครงงาน A-Math เป็นเกมต่อตัวเลขคำนวณทักษะของการเล่นนั้นคือการต่อตัวเลขตามหลักการคำนวณคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นผลบวกลบคูณหาร ลงบนช่องตารางให้เกิดผลดีที่สุด เมื่อจบการแข่งขันผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดเป็นผู้ชนะ คะแนนจะเกิดจากค่าประจำตัวเบี้ยแต่ละตัว ในการลงเล่นแต่ละครั้งรวมกับช่องตารางต่างๆ ซึ่งมีค่าแตกต่างกันไป ผู้เล่นอาจจะเล่นแบบฝ่ายละหนึ่งคน หรือจับคู่แข่งกันก็ได้ อุปกรณ์การเล่นจะประกอบด้วยกระดาน ซึ่งจะมีทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบห้า ช่อง แบ่งออกเป็นช่องธรรมดาและช่องคะแนนพิเศษต่างๆ และเบี้ยจะมีทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ตัว โดยจะมีเบี้ยที่เป็นตัวเลขและเครื่องหมายต่างๆ โดยแต่ละเบี้ยก็จะมีคะแนนที่แตกต่างกันไป แมทจำนวนอตรรกยะ ได้ฝึกให้ผู้เล่นทักษะกระบวนการคิดไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหารและจำนวนอตรรกยะ โดยจะทำให้ผู้เล่นคิดคำนวณได้อย่างคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น ฝึกการสังเกตสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเหมาะสม และรู้จักเลือกสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดจากโอกาสที่ได้รับ A-Math จำนวนอตรรกยะ เป็นเกมต่อตัวเลขคำนวณทักษะของการเล่นนั้นคือ การต่อตัวเลขตามหลักการคำนวณคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหารลงบนช่องตารางให้เกิดผลที่ดีที่สุด จะเพิ่มจำนวนอตรรกยะลงไปในตัวเบี้ย ความพึงพอใจของผู้ตอบแบบสอบถาม A-Math จำนวนอตรรกยะ ส่วนใหญ่ผู้ตอบแบบสอบถาม การแสดงความคิดเห็นมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ลำดับที่หนึ่ง สร้างความสนุกสนาน คลายเครียดให้แก่ผู้เล่น มีความพอใจในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสามหนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดหกเจ็ด ลำดับที่สาม มีความพึงพอใจต่อเกม A-Math จำนวนอตรรกยะ มีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสองเก้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดห้าเจ็ด ลำดับที่สาม ได้ทบทวนความรู้เรื่องจำนวนอตรรกยะที่เคยได้ศึกษามา มีความพอใจในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสองเจ็ด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดหกสาม การคิดคะแนน ลงรูปดาว คูณสามเฉพาะตัวเดียวสาม บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง คูณสองเป็นสี่ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับทั้งหมดสิบเอ็ด คูณสามทั้งสมการรวมเป็นสามสิบสามหมดมือ บวกสี่สิบคะแนนเป็นเจ็ดสิบสามครับ เจ็ด สรุปผลการศึกษา หนึ่ง จากการศึกษาทำให้ทางคณะผู้จัดทำมีความรู้เพิ่มเติมทางด้านคณิตศาสตร์ สามารถนำความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับการประดิษฐ์เกม A-Math จำนวนอตรรกยะ ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับทุกๆคนที่ชอบเล่นเกมไปพร้อมๆกับการฝึกทักษะการคิดรวมถึงได้ทบทวนความรู้ ที่เคยได้เรียนมาด้วย และคณะผู้จัดทำยังได้มีโอกาสได้เรียนรู้และพัฒนาความรู้ของตนเองให้มากขึ้น สอง จากการเล่นเกม A-Math จำนวนอตรรกยะ พบว่านักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดคำนวณ และการบวกลบคูณและหาร การจัดสมการในรูปจำนวนอตรรกยะ สาม การศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนสายธรรมจันทร์ที่มีต่อ A-Math จำนวนอตรรกยะ พบว่านักเรียนส่วนมากมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสองสี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดหกหก ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดเรื่องจำนวนอตรรกยะโดยใช้เกม A-Math สอง นักเรียนได้รับความรู้สนุกสนานในการเล่นพร้อมกับเรียนรู้ สาม ได้ฝึกความสามัคคีในหมู่คณะ สี่ ได้ฝึกกระบวนการคิดและแก้ไขปัญหา ข้อเสนอแนะ ตัวเบี้ยพลาสติกของจำนวนอตรรกยะควรจัดทำให้เรียบร้อยและมีความคงทน สอง กระดานควรพับได้ง่าย สาม ควรมีกล่องเก็บกระดาษและตัวเบี้ยที่ป้องกันน้ำและอื่นๆได้ดี